ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เรามาเล่นเกม Let's Build Zoo กันนะครับ เป็นเกมสร้างสวนสัตว์แบบ 2D นะครับ แนวน่ารักน่ารักหน่อย อันนี้ก็มาที่หน้าเลือกตัวละครกันก่อน ก็จะมีการแนะนำใครที่ฉันควรจ้างมาบริหารสวนสัตว์แห่งใหม่ของฉัน อันนี้น่าจะเป็นคนออกทุนใช่ไหม ดูหน้าตาตัวละครนะครับ อันนี้คือ แตกต่างกันตรงไหนเนี่ย <laughs> ตั้งชื่อสวนสัตว์กัน CatSlam สู้ โอเค โอ้โห เปิดมาก็มาดูพื้นที่เราก่อนนะครับ ภารกิจใหม่ แคทเธอรีนนักลงทุน อันนี้น่าจะเป็นเจ้าของสวนสัตว์นะ เยี่ยมชมออฟฟิศการจัดการ สวัสดีฉันชื่อแคทเธอรีน และฉันเป็นนักลงทุนเพียงผู้เดียวในสวนสัตว์ของคุณ อ๋อ เราต้องไปคุยกับนายทุนก่อนนะครับ โอเค ก็จะมีภารกิจขึ้นมาให้ดู ภารกิจเยี่ยมชมออฟฟิศเรียบร้อย ต่อไปก็คือภารกิจการสร้างกรงฮะ สวนสัตว์ทุกแห่งต้องการสัตว์ แต่ก่อนที่คุณจะนำสัตว์เข้ามาใหม่ คุณต้องสร้างกรงก่อน โอเค แล้วตอนนี้มีกรงให้เลือก2แบบนะครับ ก็จะเป็นคอนกรีตกับเป็นหญ้านะ เราสร้างแบบกรงหญ้าดีกว่า จึ๊บ แล้วก็ลากมา ปึ๊บ แล้วก็นี่เรียบร้อย ยอดเยี่ยม ตอนนี้เรามีกรงแล้ว โอเค นี่ก็เป็นภารกิจของทิมโบนะครับ ประชากรล้น สวัสดี ฉันมีของขวัญจะให้คุณ มาเยี่ยมที่สวนสัตว์ของฉัน เราจะบอกคุณเกี่ยวกับมันนะครับ แค่หาสวนสัตว์ออสเตรเลียบนแผนที่ เอ้า อันนี้เหมือนแบบเป็นดู world map นี่ครับ เรามีประชากรกระต่ายเพิ่มขึ้นอย่างไม่คาดคิดนะครับ เมื่อเดือนที่แล้ว แล้วเราไม่รู้เลยว่าจะทำอย่างไรกับพวกมันดีครับ เขาน่าจะแบ่งสัตว์ที่เกินมาให้เรานะ เป็นน้องต่าย2ตัวครับผม โอเค กลับไปที่สวนสัตว์ นี่เราก็จะเลือกกรงที่ให้น้องต่ายอยู่ใช่ไหม ภารกิจใหม่เป็นการเปิดให้บริการนะครับ อ๋อ อันนี้มีกรงเดียวก็เริ่มหาเงินเลยนะ มันถึงเวลาที่จะเริ่มหาเงินแล้ว โอเค เปิดสวนสัตว์ อันนี้มีปุ่มเปิดสวนสัตว์นะ นี่ครับ มีรายงานข่าวจากเจนนิเฟอร์ดันน่านะครับ นายกเทศมนตรีเปิดสวนสัตว์แห่งใหม่ของเราอย่างเป็นทางการในวันนี้ สวนสัตว์ที่มีชื่อว่า CatSlam Zoo นั่นเองครับ เกิดขึ้นได้ด้วยการลงทุนจากแคทเธอรีนครับ เจ้าแม่ธุรกิจระดับนานาชาติที่มีชื่อเสียง โอเค มีน้องต่ายมาแล้ว <laughs> อันนี้คือเสียงร้องใช่ไหมมิบมิบเนี่ย อ๋อ มีนักท่องเที่ยวเข้ามาแล้วครับ ค่าเข้าชมสวนสัตว์ $5 อ๋อ นี่ดูความต้องการของสัตว์ได้ครับ ยังมีความอิ่มเยอะอยู่ แต่ความชุ่มชื้นน้อยครับ แล้วก็ไม่มีของเล่น แล้วก็เพิ่มสิ่งของให้สัตว์หน่อยฮะ อ๋อ นี่มีอ่างน้ำให้กินอ่ะ แล้วก็ ของเล่นสัตว์ โอเค แต่น้ำหมดแล้วนะครับ อ๋อ อันนี้ดูแผนที่ความร้อนได้นะ มันจะมีปั๊มน้ำอยู่ตรงนี้ ไม่ถึงกรงเรา ยินยอมให้วิจัยครับ เป็นภารกิจใหม่ สวัสดี ฉันเป็นตัวแทนมูลนิธิองค์กรสวนสัตว์เพื่อการวิจัย และฉันมาที่นี่เพื่อเสนอเงินช่วยเหลือให้กับคุณ คุณจะต้องสร้างสวนวิจัยให้เสร็จภายใน 14 วัน แล้วก็ยอมรับไปครับ นี่ก็จะประกาศถึงงานสร้างแผนวิจัย งานสร้างแผนการสร้างศูนย์วิจัยนะฮะ แผนการสร้างศูนย์วิจัยในสวนสัตว์ท้องถิ่น สวนสัตว์จะเพิ่งประกาศว่าพวกเขามีแผนก่อสร้างศูนย์วิจัยครับ อ๋อ คือเมื่อเราสร้างศูนย์วิจัยแล้วเนี่ย มันจะมีพวกไอเทมใหม่ๆมาให้เราใช้งานในสวนสัตว์เพิ่มเติมนะ แต่ก่อนอื่นสร้างก๊อกน้ำให้ สัตว์ก่อนครับ มีปั๊มน้ำครับ เพิ่มความชุ่มชื้น แล้วก็ไปสร้างศูนย์วิจัย โอ้ ภารกิจสำเร็จรางวัล 250 ดอลลาร์ต่อวันเป็นเวลา 14 วัน โอ้โห อย่างแจ่ม เอ้า แต่เราต้องจ้างอันนี้ เดือนละ 280 ดอลลาร์ ตั้งศูนย์วิจัยเรียบร้อย นี่มีการวิจัยด้วยนะครับ นี่คือหน้าจอของการวิจัยครับ ลูกจ้างในศูนย์วิจัยของคุณจะทำงานอย่างหนัก เพื่อที่จะสะสมแต้มในการแปลง ในการปลดบล็อกตึกใหม่ๆ และโบนัสการปลดบล็อกศูนย์วิจัย อ๋อ เหมือนปลดบล็อกสิ่งของใช่ไหม ไอเทมที่หลากหลายจะช่วยสวนสัตว์คุณดูดีขึ้น งานตกแต่งให้สวนสัตว์ของคุณ อ๋อ โอเค มันก็จะมีไอเทมเพิ่มเข้ามา เฮ้ย น่าสนุกดีนะ <laughs> อันนี้เพิ่มมานั่งนะฮะ แต่แต้มเราหมดอยู่ มีภารกิจใหม่มาอีกแล้วครับ อ๋อ เสร็จสิ้นภารกิจแล้ว ได้มาอีก100 ดอล ภารกิจทั้งหมดสำหรับบุคคลนี้มี2ชิ้นอ๋ออันนี้ภารกิจน่าจะหมดแล้วนะ เดี๋ยวเรามาแต่งสวนสัตว์เพิ่มเติมหน่อยฮะ แล้วก็เพิ่มทางเดินอิฐไป เกินไหมเนี่ย อันนี้ลบ คลิกเพื่อสร้าง คลิกเพื่อสร้าง คลิกเพื่อนำออก อ๋อ สร้างแล้วนำออกได้ เอ้า แหว่ง โอเค ตอนนี้ยังไม่มีอะไรให้ดูนะฮะ คนก็อาจจะหิวข้าวปะ แต่สร้างทางแยกมาตรงนี้หน่อยฮะ ปึ๊บ คลิกปึ๊บ คลิกปึ๊บ แล้วก็ วิ่งมานี่ คนก็เดินไปตรงโน้นแล้วนะ <laughs> อันนี้มีห้องน้ำ นี่ถังขยะ ถังขยะก็วางไว้ตามเสาไฟนะ ก็นี่ครับ ร้านฮอทดอกเผื่อว่าจะหิวกันนะครับ จ้างพนักงาน 80 ดอล แล้วก็มีบูธของฝาก แจม ขยับกรงน้องหน่อยดีกว่าครับ โอเค ย้ายมาตรงนี้ ให้มันเป็นสัดส่วนนะครับ วางอิฐเพิ่ม ยิงยาวไปยันสุดขอบเลยครับ โอเค ดูสวยงามขึ้นนิดหน่อย ไปยังศูนย์วิจัยครับ มีภารกิจใหม่ อ๋อ คือว่าเซฟหมดวันแล้วใช่ไหม กำไรวันนี้ลบ <laughs> ทำไมกำไรมันลบอะ เราใช้จ่ายเงินเยอะเกินไปอะ <laughs> ภารกิจใหม่ของแคทเธอรีนนะครับ ตอนนี้เราเปิดทำการแล้ว เราจะเริ่มติดตามความคืบหน้าของคุณครับ เมื่อมีลูกค้าทั้งหมด 25 คน อ๋อ อันนี้ก็มีภารกิจของแฟนนี่นะครับ ภารกิจห้องเก็บของ อ๋อ ประมาณว่าสวนสัตว์เราเนี่ยไม่มีที่เก็บของ แล้วสัตว์มันจะกินอาหารจากไหนนะ ว้าว สร้างห้องเก็บอาหารไปเลย ก็ขยับอันนี้ได้ไหมเนี่ย <laughs> นี่สำนักงานก็อยู่ติดๆกันไปก่อนนะ ภารกิจของแฟนนี่เรียบร้อยครับ หมูได้มาอีก100 ดอลลาร์ แล้วดูความเป็นอยู่ของสัตว์เป็นไงบ้างเนี่ย หิวข้าว <laughs> ไม่มีข้าวกินนะ อันนี้เหมือนเราจะต้องการพนักงานเพิ่มใช่ไหม กด search ดูครับ อ๋อ ถ้าเราอยากได้พนักงานเนี่ย เราจะต้องมาโพสต์การจัดหางานกันครับ เป็นฝ่าย HR ป่ะ เปิดรับตำแหน่งงานที่ว่าง เปิดเลย ยืนยันการเปลี่ยนแปลง โอเค เราก็จะได้ พานโรงมานะฮะ โอ้ สัตว์หิวแบบหิวจัดๆ มีขี้ด้วย เราอาจจะต้องเพิ่มประเภทสัตว์เลี้ยงอีกนิดนึงป่ะ ก่อนนะครับ เพิ่มสัตว์เลี้ยงเดี๋ยวเรา โอ้ เราจะสร้างกรงข้างล่างเพิ่มเติม อันนี้แบบใหญ่ๆไปเลยครับ โอเค ปึ๊บ เรียบร้อย ที่สำนักงานมีอะไรขึ้นมาอีกเนี่ย อ๋อ มีผู้เข้าชมครบ 25 คนแล้วนะครับ ภารกิจก็เสร็จสิ้น ได้มาอีก 1,500 โห แจ่ม เราไปดู World Map สิ มีแผนที่อะไรให้มาเพิ่มอีก เฮ้ย กระต่ายสีโคตรแปลกอะ ที่อยู่อาศัยในพื้นหญ้า เอาช่วยเหลือเลย นี่ครับ ช่วยเหลือให้หมด กรงกระต่ายจะพอปะเนี่ย <laughs> เลิกกรงที่จะให้สัตว์อยู่เนี่ย ไปอยู่รวมกันเลย อาจจะต้องขยายกรงหน่อยนะ คือว่า มีสัตว์มาเยอะขึ้นนะ ฟึบ โอ้ เท่ เพิ่มน้ำสักอีกอันหนึ่งไหม เผื่อน้ำไม่พอใช้ อยู่คนละมุม ก็มันน่าจะมี ความร่มรื่นเพิ่มขึ้น นี่ครับให้มันดูแบบว่า มีธรรมชาตินิดนึง นี่ใช้เงินอย่างเดียวตอนนี้ เผื่อคนจะหิวน้ำฮะ นี่ตู้น้ำยอดเหรียญ เผื่อคนจะหิวน้ำระหว่างทาง เป็นโซนขายน้ำครับโซนขายน้ำ นี่สวนสัตว์เรายังไม่มีห้องส้วมนะ <laughs> ต่อ เราจะต่อถนนอิฐยาวมาเลยนะครับ แล้วก็ แยกโซนนี้ ประมาณนี้นะอันนี้เป็นโซนร้านค้าห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะ นี่ไงห้องน้ำ ห้องน้ำอยู่ไกลๆร้านอาหารหน่อยเดี๋ยวเหม็น โอเค โอ้เซฟเรียบร้อยครับไปที่ศูนย์วิจัยน่าจะได้ของเยอะนะ พอตเตอร์ภารกิจใหม่ชมรมรูปภาพสัตว์คุณรู้ไหมฉันชอบสัตว์เยอะๆนะ พวกเขาจะทำให้ฉันรู้สึกสงบแต่พอดีว่าฉันยังเป็นสมาชิกกลุ่มตรวจสอบสัตว์ด้วย อ๋อ ก็คือถ่ายรูปสัตว์แล้วมันจะ ได้ภารกิจเพิ่มขึ้นใช่ไหม เราได้แต้มการวิจัยมีอีก7แต้มนะครับดูซิว่าเพิ่มอะไรได้มั่ง นี่อยากได้เนี้ยกรงทะเลทราย เผื่อจะมีสัตว์แปลกๆเข้ามาเพิ่มนะ สถานอนุบาลสัตว์ โอเคนี่เติมไปเลย มานั่งครับ หมดครับผม จัดหาพานโรงได้ยังเนี่ย ผู้การสมัครงานยังไม่มีใครเข้ามาเลยเหรอ ไม่มีใครอยากมาเป็นพานโรงสวนสัตว์เราเหรอ อ๋อโรคสุนัขหาย เขาได้ทำเพื่อนที่ดีที่สุดหายไป เราเจอสุนัขตัวนี้เหมือนกับสุนัขหลงทางอยู่นะครับ เป็น Golden Retriever ที่สวยงามมาก คุณจะทำไงกับมัน จับมันมาเป็นสิงโตโหโคตรเลว <laughs> เราต้องช่วยสัตว์ดิ นี่ครับคุณธรรมครับ อ๋อมันจะมีสวนแบบ โซน dark ใช่ไหม กับโซนคุณธรรม เราก็ต้องเลือกคุณธรรมอยู่แล้วป่ะครับ คือมันจะให้เราหลอกเอาโกลเด้นมาเป็นสิงโตโชว์ใช่ไหม เราอยากได้สัตว์แปลกๆเพิ่มเติมครับ ลองดูจากมุมอื่น อันนี้จะเป็นแนวแลกเปลี่ยนนะ กระต่าย มีแต่กระต่ายอย่างเดียวเลย ตอนนี้ อ๋อ คืนนี้เราจะเอาสัตว์มาแลกได้ใช่ไหม แต่ต้องมีปริมาณที่เพียงพอก่อน นาฬิกา นี้ป้ายไฟ อันนี้มานั่ง เผื่อคนแบบ อยากนั่งอะไรเงี้ยนะ นั่งกินข้าว เดี๋ยวตอนนี้มีคนมาสมัครเป็นภารโรงแล้วนะครับ มีใบสมัคร2คนเหรอ ไหนขอดูหน่อยดิว่ามีใครมั่ง เดวิดกับเดน่าฮะ จ้างใครดี จ้างเดวิดแล้วกัน โอเค ปิดรับตำแหน่งนี้ครับ ได้ภารโรงแล้ว1คน ทำไมคนเขาถึงไม่ชอบอ่ะ อ๋อ คือว่าสัตว์มันน่าจะไม่หลากหลายป่ะ มีแต่น้องตายอย่างเดียวอะ <laughs> สัตว์ใหม่ๆครับ มันไม่มีตัวอื่นครับ มันมีแต่กระต่ายอะ อันนี้งูไปแลกไฮยีน่าได้ แต่ยังไม่มีงูเลย อ๋อ นี่ครับ กระต่าย แก๊งใหญ่มาถึงแล้วครับ ปึ๊บ ไหนดูดิ หน้าตาเป็นไง โอ้ เพียบเลย ภารกิจใหม่ครับ ฉันต้องการต้อนรับคุณอย่างอบอุ่น ชาวเมืองนี้จะรักสวนสัตว์ และฉันได้เคลียร์พื้นที่รอบๆให้คุณพัฒนาต่อ โอเค for sale อ๋อ เราซื้อที่เพื่อขยายสวนสัตว์ได้ใช่ไหม นี่แจ่มเลยครับ ขยายเลยครับ ซื้อที่ดิน $300 โอ้ โคตรแจ่มอ่ะ ภารกิจเรียบร้อย ซื้อที่ดิน โอเค ได้มาอีก 1,000 ดอล อันนี้สวนสัตว์ของคุณสกปรกก็มีพันโลงแล้วครับ ได้อีก $200 ครับ ภารกิจต่อไปคือทำให้มีผู้ชม 100 คนงั้นเหรอ อันนี้ผมว่าจะทำให้เป็นสวนสัตว์ทั้งหมดเลยนะ เดี๋ยวมาแต่งโซนสำนักงานเพิ่มก่อน อันนี้ก็ เป็นทางของสำนักงานวิ่งยาวๆครับ โอเค เดี๋ยววางผังเมืองก่อน <laughs> ตอนนี้ <laughs> เดี๋ยวมันมั่ว อันนี้วิ่งยาวไปอันนี้เลย เฮ้ย โอ้โห เบี้ยว ฝืนใจอย่าพึ่ง โอ้โห หมดวันแล้วเหรอ ไวจัง เดี๋ยวสต็อปไว้ก่อน โอเค วางผังเมืองกันครับ ปึ๊บ นี่วิ่งยาวไปอันนี้เลย อันนี้ก็เป็นที่สำหรับกรง เดี๋ยววางไว้ประมาณเท่านี้ก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นโซนกรงอีกโซนหนึ่ง โอ้โห เบิร์นเงินจัดๆ ก็ต้องมีเสาไฟ เดี๋ยวอาจจะยังไม่วางเสาไฟทั้งหมดนะ แจม เพิ่มขนาดให้ใหญ่ขึ้น เปลี่ยนแปลงรูปร่าง ให้มันเป็นงั้น <laughs> เดี๋ยว ย้ายกรงก่อน <laughs> ย้ายแล้วมันแก้ไขทรง โอเค วิ่งมานี่ ล่างมานี่ ปึ๊บ โอเค ใหญ่เบิ้ม มีห้องน้ำแล้ว มีที่นั่ง ปึ๊บ มันก็น่าจะครบถ้วนในส่วนหนึ่งนะ ยังไม่อยากขยายมากครับ เพราะว่า ตังเรายังน้อยอยู่นะ โอเค เริ่มต้นเก็บเงินกันต่อ ดูคุณภาพสัตว์เป็นไงบ้างครับ เหมือนอาหารจะไม่พอนะ พนักงานดูแลสวนสัตว์1คน เราต้องการพนักงานดูแลสัตว์ จ้างเพิ่มไม่ได้เหรอ?
คนก็อาจจะเบื่อๆหน่อยนะฮะ <laughs> มาดูกรงเปล่า ยังไม่มีสัตว์ใหม่เว้ย มีแต่กระต่ายเนี่ย กระต่ายเราเยอะแล้ว อ๋อ นี่แลกเปลี่ยน เอากระต่ายไปแลกเป็ดได้อะ ตัวนี้แลกได้ไหม เลือกได้ตัวเดียว โอเค ได้เป็ดมา2ตัว เฮ้ย ไม่ใช่เป็ด ห่านนี่หว่า อาณาเขต4 อ้าว เนี่ยลงในเนี้ย ห่าน <laughs> สงสัยจะซ่อนอยู่ละมั้ง What <laughs> ไม่ได้ซ่อนเว้ย มันยังไม่มา <laughs> เฮ้ย อ๋อ อันนี้มันบัง ขยับหน่อยฮะ ซ่อนอะไรแล้ว มีอะไรสร้างอีกครับ มีแผนที่สวนสัตว์ คนมาก็ต้องมาดูแผนที่ใช่ไหมว่าไปไหนมั่ง เราต้องเพิ่มถังขยะไป เพิ่มเติม เฮ้ย ทิ้งเรี่ยราดว่ะ โอ้โห ถังขยะก็มีไม่ทิ้ง เพิ่มอีกถังแล้วกัน ถังขยะยีราฟ เดี๋ยวรอห่านมานะฮะ จะมีสัตว์เพิ่ม เหมือนอาหารจะน้อยนะ สัตว์ขาดสารอาหาร What ต้องเพิ่มอะไรอ่ะ อ๋อ โภชนาการมันไม่สมดุล มีแต่ฟางไง นี่เพิ่มปริมาณแครอท สัก 20% แล้วกัน อันนี้ 20 นี่ 20 ก็ลดฟางมา ฟางสัก 80 นี่ 20% โภชนาการจะได้แบบมากหน่อยนะฮะ อ๋อ เขาบอกว่าสัตว์กินมากเกินไปครับ เดี๋ยวต้องลด ให้มันพอดีพอดี โอเค แบบนี้นะ เนี่ยมันจะได้แบบ สมดุลหน่อย เกมนี้มันทำละเอียดดีเหมือนกันนะครับเนี่ย สัตว์ที่น่าสงสารพวกนี้ดูเบื่อมากเลย ว้า ก็ผ่านไปวันแรกแล้วนะครับ ชีวิตสัตว์น่าจะคุณภาพดีมากขึ้นนะ โอเค พนักงานก็เตรียมเก็บขยะ นี่เรายังมีเงินที่พัฒนาศูนย์ต่อได้นะเนี่ย แล้วก็มาดูภารกิจหน่อยดิ มีอะไรให้ทำมั่ง โห รอผู้ชมครบ100คนก่อนนะครับ ศูนย์วิจัย ได้แต้มการพัฒนาไปอีก5แต้ม น้ำปั่นนะฮะ สร้างความพึงพอใจให้กับลูกค้าในการกระหายน้ำอย่างเงี้ยเหรอ ไปเลย อันนี้เมล็ดพันธุ์กะหล่ำปี อ๋อ ปลูกทำฟาร์มได้ด้วยเนี่ย นี่เราเพิ่มแบบ อ๋อ แต้มหมดครับ เราสร้างสถานอนุบาลสัตว์ด้วย โอ้โห ยังใหญ่ โอเค อันนี้ก็จบไปอีก1วันแล้วนะครับ เซฟที่4 จำนวนวันทั้งหมด4วันครับ กำไรวันนี้ลบ702ดอลลาร์ <laughs> กำไรยังติดลบอยู่นะครับ โอเคครับ สำหรับ part เริ่มต้นก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้กันนะครับ แล้วมาต่อกันใหม่ใน part ที่2นะครับ สวัสดีครับ